วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ผสานความร่วมมือกับโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม โดยการสนับสนุนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน พัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ปีการศึกษา 2565 การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพของมนุษย์ ทั้งในด้านความรู้ ความคิด คุณธรรมชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ให้เป็นคนดี มีปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีขีดความสามารถในการแข่งขัน การเพิ่มศักยภาพของนักเรียนให้สูงขึ้น สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทย และความเป็นสากล รวมทั้งมีความสามารถในการประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อตามความถนัดและความสามารถของแต่ละบุคคล วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง จัดประชุมร่วมกับโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน สร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา โดยการร่วมกันวางแผนแนวทางในการดำเนินงาน เริ่มตั้งแต่การพัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนและสถานประกอบการ โดยมีกรอบแนวคิดที่ต้องการให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีในการเรียนสายอาชีพ มีเป้าหมายในชีวิต Glow and Good Mindset สู่ความสำเร็จ มีความรู้ลึกในศาสตร์อาชีพที่สนใจ และที่สำคัญสามารถนำความรู้ไปสู่ทักษะการปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีข้อตกลงให้เป็นไปตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีความมุ่งหวังในเป้าหมายเมื่อนักเรียนสำเร็จตามหลักสูตร และสามารถสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของศาสตร์วิชาชีพที่ได้เรียนรู้ วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง และโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม นำแนวทางตามทฤษฎีระบบ System Theory ผนวกกับรูปแบบ Kellogg Logic Model และวงจรเดมมิงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน ประกอบด้วย 1. Input 2. Activities โดยใช้รูปแบบวงจรเดมมิง Plan Do Check Action 3. Output 4. Outcome และ 5. Impact วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม โดยมีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นพยาน เพื่อผนึกกำลังในการขับเคลื่อน การบ่มเพาะผู้เรียนภายใต้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา การสำรวจความต้องการเพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนที่มีความต้องการอยู่ในระดับชั้นใด มีความสนใจในอาชีพอะไร และมีความพร้อมเป็นอย่างไร ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนสนใจเข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพ สาขางานช่างยนต์ สาขางานช่างไฟฟ้ากำลัง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในแต่ละระดับชั้น เลือกสาระการเรียนรู้และทักษะที่เหมาะสม เตรียมกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ อาทิ สื่อ วัสดุอุปกรณ์ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ จนเกิดความชำนาญ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จัดการเรียนรู้โดยใช้สถานที่ทางวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง และโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม โดยเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติจริง ค้นพบปัญหาและแก้ไขปัญหา ใช้กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และการทำงานเป็นทีม นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในทักษะที่มี สามารถช่วยเหลือครอบครัวและชุมชนได้
สวัสดีครับ
ผมเป็นนักเรียนที่ได้เรียนในหลักสูตรเชื่อมโยง สาขาช่างไฟฟ้า ในมุมมองของผม ผมคิดว่าการได้เรียนทั้งสายสามัญและสายอาชีพ หลักสูตรเชื่อมโยงทำให้ผมได้มีความรู้ในสายอาชีพ ครูผู้สอนได้ให้ความรู้ และให้ผมได้ฝึกทักษะในการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด ผมมีโอกาสได้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้าน ผมรู้สึกท้าทายความสามารถของผม ผมยังนำความรู้ที่ได้ไปช่วยบริการชุมชนได้อีกด้วย ต้องขอบคุณคณะครูที่ให้ความรู้ในหลักสูตรเชื่อมโยงในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นะครับ ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม ผมสนใจเรียนหลักสูตรเชื่อมโยงสาขางานช่างยนต์กับวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ผมใช้รถจักรยานยนต์มาเรียนทุกวัน ผมคิดว่าการที่ผมมีความรู้และมีทักษะในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะจะได้นำความรู้และทักษะมาช่วยซ่อมบำรุงรถต่างๆของครอบครัว และครูยังชวนผมไปออกพื้นที่บริการชุมชน ทำให้ผมมีคุณค่าและมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนสายอาชีพ
มีการนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดในอนาคต การสะท้อนผลสัมฤทธิ์ การวัดประเมินผลตามสภาพจริง มุ่งเน้นการสะท้อนความรู้และทักษะอย่างเป็นรูปธรรม ประกอบกับการสร้างทัศนคติที่ดีให้กับนักเรียนได้วางแผนเป้าหมายอาชีพในอนาคต จากการสอบถามนักเรียนมีความพึงพอใจในหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.51 หากพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่าข้อที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดคือ การส่งเสริมให้นักเรียนมีเป้าหมายอาชีพ ค่าเฉลี่ย 4.68 รองลงมาคือ การให้นักเรียนนำความรู้และทักษะออกบริการชุมชน เท่ากับความน่าสนใจของวิชาชีพ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างยนต์ ค่าเฉลี่ย 4.59 ส่วนข้อที่มีค่าเฉลี่ยลำดับสุดท้าย แต่อยู่ในระดับมากเท่ากันคือ ระยะเวลาในการเรียนการสอน การวัดประเมินผลการเรียน รูปแบบการจัดการเรียนการสอน และการประชาสัมพันธ์ การสำรวจความต้องการเรียน ค่าเฉลี่ย 4.41 จากการสอบถามความคาดหวังจากผู้ปกครองของนักเรียน ที่เข้าร่วมหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.79 หากพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่าข้อที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดคือ เห็นลูกได้ใช้ความรู้ด้านช่าง ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างยนต์ ช่วยซ่อมแซม มีความภาคภูมิใจ ค่าเฉลี่ย 4.94 รองลงมาคือ ต้องการให้ลูกมีอาชีพเมื่อสำเร็จการศึกษา เท่ากับหลักสูตรนี้มีประโยชน์ ควรจัดอย่างต่อเนื่อง ค่าเฉลี่ย 4.89 ส่วนข้อที่มีค่าเฉลี่ยลำดับสุดท้าย แต่อยู่ในระดับมากที่สุดเท่ากันคือ ลูกมีความสนใจที่จะเรียนต่อสายอาชีพ เท่ากับทราบการประชาสัมพันธ์ สำรวจการเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ค่าเฉลี่ย 4.67
ครับสวัสดีครับ ผมเป็นผู้ปกครองของลูกที่ได้มาเรียนโรงเรียนน้ำวิทยาคม และลูกก็ได้เข้าเรียนในหลักสูตรเชื่อมโยงกับ วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ผมเองก็รู้สึกชอบมากครับ ลูกได้เรียน ทั้งสายสามัญและสายอาชีพ ซึ่งสาขางานที่ลูกเรียนคือช่างไฟฟ้า และเห็นการพัฒนาของลูก โดยลูกของผมได้นำความรู้ที่ และทักษะที่ได้จาก การเรียนหลักสูตรเชื่อมโยง มาช่วยบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ตลอดจนสามารถช่วยเหลือเพื่อนบ้านและในชุมชนเป็นอย่างดี ซึ่งการเรียนสายอาชีพ ก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งที่ลูกสามารถคิด เมื่อสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้ไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ ครับผมก็ขอสนับสนุน โครงการนี้ครับ ขอขอบคุณครับผม
และนี่คือบทสรุปของการผนึกอุดมการณ์เพื่อนักเรียนไทยในศตวรรษที่ 21 สู่ความยั่งยืน